เจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พวกผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่กลางหุบเขา ซึ่งตั้งเหนือจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เมตร และมีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อย ปี และหมู่บ้านนี้จะมีอากาศเย็นตลอดทั้งปีเลยครับ ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวและยอดฮิตของจังหวัดเชียงใหม่ครับ สามารถมาเที่ยวได้ทุกหน้าเลย และความพิเศษในการเดินทางครั้งนี้ พวกเราจะพาท่านผู้ชมมาเจอกับบรรยากาศตอนเย็นๆหรือตอนค่ำคืนครับ ว่าหมู่บ้านนี้หลังจากที่พระอาทิตย์ตกลงไปแล้ว มันจะมีความสวยงามประมาณไหนยังไง เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลยครับ
อยากบอกว่าไอ้หลงอีหลานางเอ้ยมันเกือบตายคันเจ้าบ่มีไผก็อยากให้เจ้ามาเคียงกายไอ้มักเจ้าเด้อนางเอ้ยมักเจ้าบักคักบอกเลยว่าอยากลองฮักคนดีอกหักกี่ทีก็
ครับผมสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับพวกเราครับวันนี้มาเที่ยวที่แม่กำปองครับ เวลา เวลาแรงๆครับหกโมงสี่สิบเอ็ดกับหกโมงเย็นครับ ไปดู บรรยากาศตอนเย็นกันเลยครับ
อุ่น
อ่า ไม่ได้หนังสืออีกแล้ว นี่ๆดูบรรยากาศตอนเย็นๆครับ อันชันร้านอันชันข้าวซอยไก่ รถระวังรถตำนะรถมานะ
ไม่จับหรอก
ดูโอเคนั่งกินกันเลย
เดี๋ยวมาดูจุดแรงม้าครับที่เขามาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละครับ แม่กำปอง ถ้าไม่ได้ถ่ายเขาว่ามาไม่ถึงนะครับถ่ายไหมเรา
เออเอาสักหน่อยนะ
อุ้ย คนยังเยอะอยู่นะ เอ้า
ไม่ต้องไม่ต้องสมปองแล้วอันนี้อาอายองก็ได้แล้ว
เฮ้ย กล้วยตาก
ไม่ใช่ เมลอนเมลอน
เมลอนเลย
เออไม่ กินข้าวก่อนเหรอเราลองท้องก่อนไหม
ไปบ่ได้เยอะ
เอ้ยสมปองชอบมีประเด็นกับแม่ค้า
ไปลอง
นี่นี่อันนี้ร้านอะไรเนี่ย บ้านหิมห้วย ของคุณป้าเป่ง เอา เอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกลับมาเอาไหม ขึ้นนั่งเหรอ
ขึ้นไปนั่งไหมกินข้าวก่อนไหมกินข้าวไหมลองท้องก่อน
นี่ร้านอะไรเนี่ย
ข้าวซอยข้าวซอย
ข้าวซอยกลอยใจแม่กำปอง อาหารพื้นเมืองข้าวซอย
เป็นรายการอาหาร
จะให้ลูก
อะไรครับ
ผมจะพาคุณกลับบ้านวันนี้
กลับบ้านนะฮะ
อ๋อพาสมปองมาหาแม่กำปอง
แม่กำปองแม่แม่ไหนกันเนี่ย
ข้างบนนั่งเรียงกันได้เลยครับ
แล้วก็จะมากินเข่าครับ
กินเขา
<laughs> ใช่
มามาห้าคนเรียงกันเลยเขาบอกพอดีเลย
เลี้ยงเลย
มันว่างอยู่
วี ไอ พี นะ
วี ไอ พี ดิ
จองไว้ดิ
ตอนนี้เรามาที่ร้านข้าวซอยกร่อยใจที่แม่กำปองครับ ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีเราจะมากินข้าวซอยครับ ตอนหกโมงก็ยังมีผู้คนอยู่เนาะผู้คนหนาตาอยู่
ตอนนั้นใส่ทูหนามาในผมเนี่ย
อ๋อก็ได้หนังสือเนี่ยตอนนั้นกับตอนนี้มันคนละเวลากัน ดูดูดูวิวที่เรานั่งดูวิวที่เรานั่ง เราก็นั่งดูเนี่ยสแลนเราจะดูสแลนกันครับ นี่คือหน้าตาข้าวซอยไก่ครับถ้วยละห้าเอ้ยถ้วยละ หกสิบบาท แปดสิบด้วยเหรอ ถ้าเนื้อมันเท่าไหร่เก้าสิบ กินข้าวซอยที่แม่กำปองครับชามละ ชามละแปดสิบบาทข้าวซอยไก่ข้าวซอยเนื้อชามละ เก้าสิบบาท เนื้อเชเด็ด น่องไก่น่องหนึ่ง เยอะงานไม่คม ทำไมให้น้ำมันน้อยยังครับ น้ำยังหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้วพี่ ถ้วยรั่วหรือเปล่าดูดีๆ ถ้วยรั่วนั่นน่ะ
ว่าให้น้ำมันน้อยเกิน ชอการย่าง ไส้อั่วครับ ถ่ายรูปวะไปดิ เราตั้งนะ
คุณ คุณแล้วท้าเพื่อนน่ะ
เนี่ยตั้งเหรอ ตั้งก็ได้
คุณล่ะ ท้าถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว การ การถ่ายรูปให้ยังครับ ไม่ยืนถ่ายซื้อมาได้ หยอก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  ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มให้เห็นฟันอ่ะ
สอง มันคือมากเนี่ย
เรากินข้าวซอยร้านนี้ครับเมื่อกี้ข้าวซอยกลอยใจแม่กำปองครับ และนี่ ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนที่แม่กำปองครับเชียงใหม่ครับผม เราเคยมาที่นี่ประมาณ สามรอบแต่ส่วนมากเรามาแค่ตอนกลางวันเนาะ แต่ นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาตอนกลางคืนครับ วันนี้มาด้วยกันห้าชีวิตครับมาตรงกับวันเกิดอายองพอดีครับอายอง
ปีนี้สี่สิบปีครับอ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
นี่จุด แลนด์มาร์คหรือไฮไลท์ของที่อะไร ที่ว่าปิดไปแล้ว
ยังหมดจบอยู่
มันก็น่ามานะแม่ค้าสวยขนาดนี้
ก็ถ่ายดิผมไม่รู้
สมปองซื้อด้วยนะคุณถ่ายรูปแบบเขาแล้วอ่ะ
เท่าเท่าไหร่ครับ
แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อแก้วค่ะ
ชื่อแก้ว สมปองอุดหนุนแม่ค้าครับสมปองไปไหนมาไหนจะมีประเด็นกับแม่ค้าตลอด
มาช่วยอุดหนุนแม่ค้า โอ้หวานหวานหวานเจี๊ยบเลย ใส่น้ำตาลไหมเนี่ยหรือว่าเขาไม่ใส่หรอ
อืมอร่อยอร่อย
โอ้ หวานเจี๊ยบ
ฝนตกหนักมากครับดูดูดูน้ำที่ถนนดูน้ำที่ถนน เวลาสามทุ่มสามนาทีครับฝนยังไม่หยุดเลยครับ ฝนตกหนักมากครับน้ำไหลตามถนนเลย เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหมครับน้ำ จากตอนที่เรามาน้ำมันสีใสนะครับ ตอนนี้น้ำมันแดงเลยครับในตอนนี้ แม่กำปองต้อนรับเราได้โหดมาก ฝนตกหนัก มันเป็นกลางคืนถ้ามันเป็นกลางวันเนี่ยจะเห็นหมดเลยน้ำไหลตามถนนเยอะมากเลย
น้ำไหลถนนน้ำ
จาก ถนน
เลยนะครับ น้ำมันห้องนะ
มันไม่ห้องนะมันไหลเลยนะ
ไหลแล้วมันก็ไปห้องอยู่นั่นไง
นึกว่าคลองชลประทานนะครับน้ำไหล เห็นไหม เต็มเลยน้ำมันเนี่ย ไม่รู้ว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มจะได้กลับหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าฝนตกหนักขนาดนี้นะ
อยู่ใต้ฟ้ามันจะกลัวฝนทำไม
ถ้ามีไฟไปใต้อึ่งแล้วใช่ไหม
โอ้ยไปใต้อึ่งแล้วเดินไปนี่เจอนั่นแหละได้ยินเสียงห้องอยู่
มาเที่ยวแม่กำปองแบบนักท่องเที่ยวครับ เรากำลังจะเป็นผู้ประสบภัยแล้วครับ <laughs> กลับไม่ได้กลับไม่ได้ สามทุ่มสิบนาทีครับฝนไม่น่าจะหยุด เรา เราน่าจะได้ใช้ เสื้อกันฝนนะครับ
ผมไม่ได้จ่ายอะไรสักอย่าง
อันละสามสิบบาท สรุปฝนไม่หยุดครับเราจะ เราจะเดินผ่าฝนกลับครับ แม่กำปองต้อนรับเราดีมาก
สุดยอดเลยอ่ะ
บรรยากาศเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะ
มีหนึ่งในร้อยนะ
เออ
มันไม่ได้
ใครเขาใส่ชุดกันฝนเฮ้ย
เฮ้ยโดนน้ำอ่ะ
ใครเขาจะมาใส่ชุดกันฝนเดินอยู่แม่กำปองเนี่ยไม่มีมีแต่พวกเราเนี่ย เฮ้ย รู้สึกเหมือนเราเป็นชาวบ้านแม่กำปองเราเดินอยู่แค่สี่ห้าคนนั้นนะถนนนี้เป็นของเราเลย <laughs> ไม่มีรถเลยเนาะ
ถ้ามีไฟฉายนี่หนึ่งเขาว่าเราหากบหาเขียด
เนี่ยใต้เขียดป่ะฮะ
แต่ไม่แต่ไม่ได้ยินเสียงอื่นนะ
หาเขียด เออเนี่ยเนี่ยเอาไฟฉายมาใต้เขียดพอดีเลย
เราจอดรถไว้ที่โรงเรียนเหมือนเดิมครับเราจะเดินที่โรงเรียน เฮ้ยฟ้าเลี่ยม เฮ้ยข้างล่างในน้ำเลยนะใช่ไหม
ผมเห็น
น้ำห้งนะผมว่า ใช่ไหมน้ำห้งแหละ ถ้าถนนมันต่ำอยู่รู้เรื่องเลยเรา โอ้ เปียกเปียกเบิร์ด โอ้โหโคตรอันตรายเลยวะนี่วะ แม่กำปองเล่นเราอีกแล้วรอบก่อนถุงขยะรอบก่อนน่ะ
รอบก่อนถุงขยะ
ใส่ถุงขยะดำว่ะ โอ้โหน้ำตรงนี้น้ำโคตรแห้งเลย ลำพูนฝนไม่ตกครับลำพูน
ร้านเดียวกันแต่คนละราคา มีพันเจ็ดพันเก้าต่างกันอยู่
ไปหาเบิ้งน้ากินเนี่ยครับ
มันเนาะ
ครับผมนี่คือบันทึกการเดินทางของพวกเราครับ การเดินทางไปเยี่ยมเยียนแม่กำปองตอนกลางคืนครับพาไปดูแสงไฟ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Like กด share กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้องนะบ๊ายบายกล้องนะ สวัสดีครับ